ธรรมะคือธรรมชาติ 2 EP ที่ 2 หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องปฏิจจสมุปบาท อวิชชาบังตา อวิชชาบังตานี่ใช้กับ ความผิด หรือความเคยชินทั้งหมดของมนุษยชาติ ตั้งแต่ต่ำที่สุดเลยครับ อวิชชาแปลว่า วิชาที่ไม่ทำให้เกิดความสงบเย็น ไม่ทำให้เกิดความสงบเย็นเรียกว่าอวิชชา ยึดติดในความรู้ ที่ก่อให้เกิดทุกข์ตัวเองไม่หยุดหย่อนว่าเป็นของที่ดี เลิศ จึงเรียกว่า อวิชชา ประกอบไปด้วยโมหะ โทสะราคะเต็มรูปแบบ ไม่รู้อะไรถูกหรือผิดรู้แต่ความรู้สึกของตน จึงเรียกว่าอวิชชาบังตา วิชาหมายถึงความรู้อาแปลว่าไม่ อวิชชาหมายถึงความรู้ ที่ประกอบไปสู่ความทุกข์นั่นเอง เราจะทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำผิดทำถูกโดยสัญชาตญาณความเคยชิน อันนั้นแหละที่เรียกว่าอวิชชา เพราะไม่มีวิชาความรู้ไปประกอบมีแต่ความรู้สึกล้วนๆ ไม่มีเหตุและไม่มีผลไม่มีตรรกะ ไม่มีทุกอย่างมีอย่างเดียว คือความกระหาย ในราคะที่จะได้ เสพสิ่งนั้น อยากได้เป็นเจ้าของ อยากได้ไปคลุกคลี ลักษณะเช่นนี้ เรียกว่าพลังงานฝ่ายต่ำ หรือพลังงานด้านมืด เราจึงเรียก อารมณ์ชนิดนี้ว่า อวิชชาบังตา เพราะว่าคิดว่าความสุขนั้นจะจีรังแต่แท้จริงแล้วมันไม่จีรัง จึงเรียกว่าอวิชชาบังตาเห็นผิดจากความเป็นจริง สิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นมีอายุไข แต่เราคิดว่าสิ่งนั้น จะไม่มีการเสื่อมสลายไป อวิชชาบังตา เมื่อมีของแตกสลายจากเราไปของรักของหวงที่จากเราไปเราร้องไห้ ทุกโศกกับมัน เพราะเราไม่ยอมรับการพลัดพรากจากไปของธรรมชาติ อาการอย่างนั้นเรียกว่าอวิชชาบังตา ตอนนั้นเราจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่ว่าอวิชชานั้นมันเต็มไปหมดเลยในตัวเรา แต่เราไม่เคยมาพิจารณาเลยว่า ธรรมะที่ว่าด้วยปฏิจจสมุปบาทห่วงโซ่สัมพันธ์ในการเกิดกรรมนั้น เริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งอวิชชาบังตา และเป็นจุดที่เกิดและจุดที่ดับ บุคคลใดที่มีสติปัญญาตามรู้เท่าทันถึงเห็นถึงอวิชชาตรงนี้ถอดถอนตรงนี้ได้ ปฏิจจสมุปบาทสลายตัวทันทีครับเป็นอิทัปปัจจยตา คือเห็นว่าสิ่งต่างๆมันไม่มีตัวตนนั่นเอง หลักธรรมของพระศาสดาในหมวดของการศึกษาเรื่องมรรค หรืออริยสัจสี่ ทรงอธิบายในหลักของปฏิจจสมุปบาท ห่วงโซ่สัมพันธ์ของการเกิดกระแสกรรมทั้งหมด มี12ปัจจัยการ12ปัจจัยการนั้นหมายถึงการเกิดแต่ละ ภพแต่ละภพแต่ละภพ เป็น12ภพจึงเรียกว่าหนึ่งชาติ ชาติในความหมายนี้คือความทุกข์นั่นเอง เริ่มต้นที่อวิชชา สังขาร วิญญาณ นามรูปอายตนะผัสสะ ตัณหาอุปาทาน อวิชชาสังขารวิญญาณนาม อวิชชาสังขารวิญญาณ นามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาภพชาติชราโสกะปริเทวะ ผมไม่ได้ท่องนานแล้วครับ เริ่มจะจดจำไม่ได้แล้ว เพราะผมศึกษาปฏิจจสมุปบาทตั้งแต่ปี 2530 นู่นน่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลยเพราะเข้าใจภาษาแล้วเข้าใจสภาพธรรมของสิ่งนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้ภาษานี้อีกต่อไปก็เลยทำให้ความจำนั้น ถดถอยไป ก็เป็นหลักธรรมชาตินะครับสิ่งใดที่กระทำอย่างต่อเนื่องย่อมคงอยู่ สิ่งใดที่ละเลยไม่ประพฤติ ต่อเนื่องก็เกิดวิราคะจางคลาย เห็นไหมครับ วิราคะจางคลายมันเกิดในทุกสภาวะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ หรือสิ่งที่ยึดติด ก็มีสภาพเดียวกัน คือวิราคะจางคลาย อวิชชาหมายถึงความไม่รู้เท่าทันในความเป็นจริง สังขารหมายถึงการปรุงแต่ง การประดิษฐ์ประดอยการประกอบเข้าหากัน การผสมผสานการแต่งตัวเรานี่ครับอธิบายง่ายๆถ้าเป็นผู้หญิงยิ่งชัดเลย กว่าจะรองพื้นพับเขียนคิ้วเขียนปากเห็นไหมครับ ไอเนอร์อีกอะไรอีกเยอะแยะนั่นคือองค์ประกอบในความสวยงาม ของชาติชาติหนึ่ง ก็นั่นคือ ปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง ใส่เสื้อผ้าก็มาเป็นปฏิจจสมุปบาทได้นะครับ เช่นนุ่งกางเกงในใส่กางเกงนอกใส่เสื้อชั้นในใส่เสื้อชั้นนอกเห็นไหมครับ แล้วยังมีเครื่องประดับประกอบนู่นประกอบนี่เข้ามาเป็นบุคลิก ความสวยงามความมีฐานะแห่งตัวตน องค์ประกอบทั้งหมดคือปฏิจจสมุปบาท แนวคิดก็เป็นปฏิจจสมุปบาท จะทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใด มีเหตุมีความปรารถนา และมีปัจจัยองค์ประกอบต่างๆที่จะทำให้เกิดก็เป็นปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทนั้นชี้ไปที่การกระทำงานของโลกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นฐานะความเจริญ การค้า การงาน หรือหลักคำพูด หลักการสอบล้วนเป็นปฏิจจสมุปบาททั้งสิ้น ถ้าเราเข้าใจปฏิจจสมุปบาท อย่างทุกวันนี้เขาสอนกันนะครับทำนาวา เด็กรุ่นใหม่เขาเรียนปฏิจจสมุปบาท แต่เขาเข้าใจได้ชัดเจนหรือไม่ว่าปฏิจจสมุปบาทแม้กระทั่งอารมณ์ก็เป็นปฏิจจ จิตก็เป็นปฏิจจะทุกอย่างเป็นปฏิจจะหมด เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นลอยๆ เป็นสิ่งเดียว อย่างฟองอากาศผุดขึ้นมาอย่างเงี้ย มันเป็นปฏิจจะ ถอยเข้าไปว่ามันเกิดจากสภาวะใดจะเกิดฟองอากาศขึ้นได้ เรื่องราวนั้นในวิทยาศาสตร์เป็นปฏิจจะ ปฏิจจสมุปบาททำไมถึงได้รับการยกย่องจากพวกวิทยาศาสตร์ว่าเป็นสัจธรรมยอมรับได้ในศาสนา ก็เพราะหลักธรรมของพุทธองค์ชี้มาที่ธรรมชาติที่ปรากฏขึ้นจริง สิ่งต่างๆประกอบกันขึ้นมาจึงปรากฏขึ้น อธิบายเรื่องปฏิจจชี้ไปที่กระแสกรรมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม และความรู้สึกที่เรียกว่าจิตอารมณ์ ล้วนก่อเกิดจากองค์ประกอบของปัจจัยหลายอย่างประกอบกันขึ้นมา เป็นกระแสความรู้สึกเดียว หลักปฏิจจสมุปบาทนั้นแยกออกมาจากคำว่าวิปัสสนา วิปัสสนาก็คือรายละเอียด ปฏิจจสมุปบาทคือหัวใจของวิปัสสนา ถ้าวิปัสสนาแล้วไม่เข้าใจปฏิจจสมุปบาท วิปัสสนานั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหาของความยึดติดได้ แต่แก้ไขปัญหาของความอยากได้ เช่นรู้ว่ามีสิ่งนี้เป็นปัจจัยกับสิ่งนี้แล้วมีความสุข มันก็เสวยต่อ แต่ปฏิจจสมุปบาทไม่ได้ทำแค่นั้น มีหน้าที่ถอดถอนเลย ให้เข้าใจทุกอย่างเลย ว่ามันจุดเริ่มต้นแล้วเมื่อจุดเริ่มต้นนี้มีสิ่งนี้เป็นปัจจัยกับสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น และเมื่อไม่มีสิ่งนี้เป็นปัจจัยกับสิ่งนี้ สิ่งนี้ก็ดับลง นั่นคือความหมายของอิทัปปัจจยตา ความหมายที่ไม่มี ปฏิจจหมายถึงการเกิด การเกิดอารมณ์ เกิดความคิด เกิดความอยาก ทั้งหมดเป็นปฏิจจสมุปบาททั้งสิ้น ถ้าจะศึกษาปฏิจจสมุปบาทนั้น มันหมายถึงโลกทั้งใบเลยนะครับ ทุกอริยบทเป็นปฏิจจสมุปบาท ซึ่งมีใครกล้าหาญกล่าวเช่นนั้นไหม ที่ผมเห็นยังไม่มีครับ มีแต่พูดกันนู่นนิดนี่หน่อย นี่หน่อยนี่นิด สังขารคือการปรุงแต่งการปรุงแต่งมาจากอะไรมาจากขันธ์ห้า มีรูปเวทนาสัญญาสังขารประกอบกันขึ้นมาเป็นธาตุรู้ จึงปรุงแต่งขึ้น การปรุงแต่งนี้ในสังขารนี้ ปรุงแต่งให้เป็นเทวดาปรุงแต่งให้เป็นมารปรุงแต่งให้เป็นพุทธะ ล้วนปรุงแต่งทั้งสิ้น เห็นไหมครับสังขาร ปรุงแต่งโลก ปรุงแต่งจิตวิญญาณก็สังขารปรุงแต่งแนวคิดก็สังขาร ทุกอย่างที่เราคิดเป็นสังขารทั้งนั้น ไม่ใช่สังขารละความคิดอย่างเดียวแม้แต่สังขารกายก็เป็น องค์ประกอบของ อวัยวะแต่ละชิ้นแต่ละส่วนที่เราเรียกว่า นิ้ว มือ ฝ่ามือข้อมือข้อแขนข้อศอก กล้ามเนื้อ หัวไหล่ องค์ประกอบทั้งนั้นคือปฏิจจะปฏิจจะหมายถึงองค์ประกอบนั่นเอง ถ้าเข้าใจอย่างนี้จะเรียนปฏิจจะได้ง่าย แต่ไม่เข้าใจอย่างนี้ เอามาใช้ไม่ได้ มันใช้ได้เฉพาะทางเพราะไปติดขอบของภาษาความเข้าใจนั่นเอง หลักของปฏิจจสมุปบาทมาถอดถอน เหตุปัจจัย ตัวสุดท้ายของปฏิจจะคือโสกะปริเทวะคือความทุกข์นั่นเอง อวิชชาหมายถึงความไม่รู้เท่าทันในความเป็นจริงและยึดถือยึดมั่นในสิ่งนั้นทำให้เกิด และตัวอวิชชาเกิดมาจากอะไรเกิดจากสังขาร เกิดจากวิญญาณ วิญญาณคือมันผุดขึ้นจู่ๆมันผุดขึ้นอารมณ์นั้นความรู้สึกนั้นผุดขึ้น คือวิญญาณ นามรูปคือเห็นเป็นรูปเป็นร่าง
อ๋อ
อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะ รูปร่างเกิดอายตนะรูปร่างที่เราเห็นนั่นน่ะเกิดจากอายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ
อ๋อ
แล้วพอเห็นปั๊บมันกลับไปอีกด้านบน มันเป็นตัณหา อวิช อายตนะผัสสะ ผัสสะคือการกระทบ
กระทบ
กันระหว่างสิ่งภายนอกและตัวเรา
อ๋อภายนอกและตัวเรา
จึงเกิด ตัณหา
เกิดตัณหาอยากได้สมหวังอยากได้
อยากได้ แล้วเกิดอุปทานว่าสิ่งนี้ น่าจะเป็นของเรา อุปทานนั้นน่ะความอยากเนี่ย มันไม่มีตัวตน
เนาะ
แล้วจึงเกิดชาติ สมหวัง
อ๋อแค่สมหวังกับ
แล้วก็เกิดผิดพลาดตามสภาพธรรมมันย่อมสลายไป โสกะปริเทวะ พลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ พลัดพรากจากไปก็เป็นทุกข์
อืม
ปรารถนาสิ่งใดๆไม่ได้สิ่งนั้นๆก็เป็นทุกข์เพราะมันไม่ได้ครอบครอง แต่มันเกิดชาติก่อนคือเกิดความรู้สึกก่อนเกิดความรู้สึกอยากได้เต็มตัวแล้วเป็นชาติ
ค่ะ
พอได้มาแล้วสมหวัง ก็จากไป แล้วมันจากไปไม่อยากมันจากก็เป็นทุกข์
อ๋อ
แล้วพออยากได้แล้วไม่ได้มันก็เป็นทุกข์กระเสือกกระสนดิ้นรน ความทุกข์สองอย่างนี้ไม่เหมือนกัน ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์อาการของมันกระเสือกกระสนดิ้นรนบีบรัด กระเฮี้ยนกระหือ น้อยอกน้อยใจตีหกชกหัว นั่นคืออาการของ อยากมีอยากเป็นในสิ่งที่ไม่มี
อยากมีอยาก อืม
แล้วโสกปริเทวะความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่เป็นพอใจที่เป็นทุกข์จะตายให้ได้เลยหมดเรี่ยวหมดแรงไม่อยากจะทำอะไรเลยสติปัญญาหายหมดไอ้นี่ทำไมเธอจากฉันไปฉันยังไม่อยากให้เธอไปเลย เป็นโรคอะไรซึมเศร้า มาจากพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ จากไปก็เป็นทุกข์ของที่รักตายไป หมาแมวที่รักใคร่ตายไปร้องห่มร้องไห้จะตายยิ่งกว่าใครอีก ยังดีนะไตรลักษณ์ช่วย ไม่งั้นตายไปแล้ว เกือบจะสิ้นอาดูรตามเลยร้องไห้กันแบบหมดแรงเลยเคยร้องไห้หนักๆไหมครับ ถ้าเคยจะรู้เลยครับโอ้โหไม่มีแรงเลยครับ เกือบตายครับ พอรู้ตัวขึ้นมาเกือบตายไม่กลัวตายเลิกดีกว่าหยุดเลย แต่ยังไม่ถึงตรงนี้ยังไม่หยุดนะครับยังไม่หยุด ปลอบอย่างนั้นก็ไม่หยุด โสกะปริเทวะรุนแรงขนาดนั้น เห็นไหมครับ ถอยกลับมาโสกะปริเทวะมาจากชาติ เพราะอยากไง ชาติเกิดจากอะไร อุปาทานอุปาทานเกิดจากอะไรความอยากตัณหาตัณหาเกิดจากอะไรเกิดจากผัสสะผัสสะเกิดจากอะไรอายตนะ
แต่ละ
อายตนะเกิดจากอะไรรูป
ลูก
<laughs> รูปนาม รูปนามเกิดจากอะไรวิญญาณ
อ๋อ
วิญญาณเกิดจากอะไรสังขารสังขารเกิดจากอะไร ความไม่รู้
ความไม่รู้อืม
โอปฏิจจสมุปบาท
อ้าวอาจารย์
มันสนุกสนานมากเลยเวลาท่องเนี่ยเรื่องราวมันอนุโลมปฏิโลมก็มาจากหลักการนี้ไงครับ เดินหน้าจาก1ถึง12จาก12ถอยหลังมา1ย้อนมาตรงกลางตัณหาเขาก็จะย่อให้ฟังว่าอวิชชา ถ้าเห็นตรงนี้ปัญญาเลิศหยุดยั้งอวิชชาได้ดับทั้งสาย ปัญญา กลางๆเห็นตัณหา ความอยากเกิดขึ้นควบคุมตัณหาได้ตรงนี้ศีลบังคับแล้ว ศีลเกิดขึ้นตรงตัณหานี่แหละ
อ๋อต้องรักษาอันนี้
พอรู้ปั๊บหิริโอตตัปปะมันมามันควบคุมตัณหาได้มันก็ดับสายได้
อ๋อ
กับ จบกระบวนการร้องห่มร้องไห้หมดแล้วเกือบตายนะถอดถอนได้เพราะ มันหมดแล้ว เอาไม่ได้แล้วยอมรับว่าไม่สามารถเอาได้แล้ววางลงแต่วางแบบนั้นต้องผ่านเรื่องราวเจ็บปวดมากมาย
อ๋อ
ฉะนั้นผู้รู้โง่เขลา จะโสกะปริเทวะ สิ้นสุดกระบวนการของมันทั้งหมดแล้วจึงรู้ตัวว่า ยอมรับว่าจบ อวิชชาจนถึงโสกะพูดถึงราคะโทสะโมหะ ราคะเกิดไง อยากเสวยสุขเสวยใช่ไหม โมหะ เห็นผิดไงจากความเป็นจริง ตรงโสกะเป็นโมหะ ตัณหามันเกิดโกธาไหมถ้าไม่ได้
โอ้
โทสะมันเกิดตรงตัณหา ใครมาขัดใจฉันดูสิ
อ๋อ
ความต้องการฉันดูสิโกธาเกิดไหม
ก็
เข้าใจหรือยัง อวิชชามันเกิดราคะมันเกิด ราคะมันเกิดปั๊บอวิชชาบังแล้ว มันไม่มองแล้ว
อา
รักปั๊บไม่มองเหตุผลใดๆทั้งสิ้น
อ๋อเอาเลย
<laughs> เรายอมรับไหมครับ
ยอมรับ
ทุกอย่างที่เราเป็นนะครับ
อืม
อารมณ์ทั้งหมดที่บอกว่าจิตนั้นเสวยอารมณ์เนี่ย มันไม่มีเหตุผลทั้งนั้นนะครับมันจะเอาอย่างเดียวเลยอันนั้นแหละ ทันทีที่เกิดความรู้สึกอย่างนั้นให้รู้ทันทีว่า อวิชชาบังตาแล้วจ้า ธรรมะนี่มันไม่ได้ซับซ้อนหรอกถ้าเราเข้าใจเล่นให้ถูกต้องตอบได้หมดอะ เราตอบแล้วเราควบคุมได้ไหม ตอบได้ใช่ว่าจะควบคุมได้การควบคุมต้องอาศัยอะไรอาศัยสติและสมาธิ
อ้าวย้อนมาสติกับสมาธิ
ไม่มีสติสมาธิแล้วจะอะไรไปควบคุมมันละอารมณ์
อ๋อ
เพราะไอ้ วิชาสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาภพชาติชราเนี่ย มันเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้มันเป็นอารมณ์เป็นจิต
อ๋อเป็นอารมณ์นามธรรมเป็นจิต
<laughs> ใช่
ต้องไม่ได้ อ๋อค่ะ
มันต้องใช้สติไปจับ <laughs> ใช้สมาธิไปควบคุม
อ๋อ ค่ะ
จากนั้นมันต้องกลับมาที่สติและสมาธินั่นเองแต่หลักที่อธิบายปฏิจจสมุปบาทและอิทัปปัจจตาเป็นการอธิบายถึงสภาพธรรมที่ปรากฏของกิเลส ทั้งมวล
ธรรมปรากฏของกิเลสทั้งมวล
ของโลก
ของโลกนี่นะ
แต่การจะหลุดพ้นมันต้องใช้สติและสมาธิเป็นตัวควบคุมจิต
อืม
สติและสมาธิมีหน้าที่ควบคุมจิต
อ๋อค่ะ
ไอ้แต่ปัญญารู้แจ้งมันคือปฏิจจสมุปบาทและอิทัปปัจจยตาเห็นสภาพการเกิด และแห่งการดับ เกิดและดับก็ยังต้องมาตัดที่ตัวเราเพราะเราเห็น วิชาความรู้แล้วไม่วาง มันก็ยังยึดติดอีก ฉะนั้นมันจะตัดได้ต้องมีสติและสมาธิ บังคับจิตและบังคับอารมณ์ทั้งหมดให้อยู่กับสภาวะ ปกติ โดยสมาธิหรือศีลนั่นเอง เมื่อปกติทางจิต ย่อมรับรู้ถึง ไตรลักษณ์ สิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็น อนิจจัง และสิ่งที่มันเกิดภาวะทางจิตมันเป็นทุกขัง และเพราะมันปล่อยวางได้มันจึงเป็นอนัตตา
อนัตตา
เมื่อไม่มีสมาธิและสติคุมอยู่ในตัวเอง มันจะล่องลอยไปตามกระแสปฏิจจสมุปบาท ถึงท่านรู้ปฏิจจสมุปบาทรู้อิทัปปัจจยตาท่านก็ยังไม่สามารถหลุดพ้นได้เพราะท่านไม่ได้ปล่อยวาง จะปล่อยวางจะต้องมารู้ว่าปล่อยวางที่เงื่อนต้น อารมณ์ทั้งหมดคือจิตจิตมันอยู่ในกายเหล่านี้อยู่ในจิตของเรา จิตเดิมแท้มันอยู่ตรงนี้ต้องกลับมาที่กายและควบคุมจิตที่เป็นสังขารทั้งหมด ให้มันยุติลงโดยการ ใช้กฎไตรลักษณ์ไปดูเป็นอนัตตา ไม่ใช่กฎของกิเลสตัณหาเรียกว่าทุกขังไปจับต้อง
อ๋อ
สิ่งใดเป็นความรู้เป็นทุกข์สิ่งใดเป็นการปล่อยวางเป็นความสงบสบายเย็น
อืมความ สงบสบาย
นี่ธรรมะขั้นสูงนะจ๊ะ เห็นตรงนี้จะเห็นรอยต่อของสภาพธรรมและเห็นรอยต่อของการดับ ไม่ต้องไปพูดถึงนิโรธคามินีปฏิปทาเลย เห็นแค่นี้เป็นจุดเริ่มต้นแห่งนิโรธะ เห็นจุดนี้ ว่าจิตและ การหลุดพ้นต้องอาศัยสติและสมาธิเท่านั้น สติและสมาธิที่อยู่กับกาย และอยู่กับตัวเอง ไม่ได้อยู่กับโลกภายนอกตามกระแสของกิเลส จึงบริสุทธิ์ คำว่าบริสุทธิ์นั้น
อืม
บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองภาษาบอกงี้
อืม
ไอ้กิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหมดมันคือโลกภายนอก ถ้าจิตไม่อยู่กับกายมันก็ไปเสวยแน่นอนเพราะมันมีชีวิตไปเสวย
อืม
จิตเป็นธาตุรู้มันจะเตาะมันจะกลับ จิตมันเป็นผัสสะ <laughs> กระทบแล้วมันจับหมดอะ แล้วถ้าจิตมันอยู่กับกาย มันจะจับอะไรได้ไหม ไม่ได้
จิตอยู่กับกาย จับอะไรไม่ได้อ๋อมันอยู่
มีสติและสมาธิอยู่กับกาย
อาค่ะค่ะ
จิตมันก็ไม่ต้องเที่ยว
อามันก็
จิตไม่ต้องเที่ยวมันก็ไม่ข้องเกี่ยวกับอวิชชา
อืม
ไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับสังขารมันอยู่กับความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
อ๋อ
มันอยู่กับความเป็นอนิจจัง
อนิจจัง
และอนัตตาทุกขังคืออะไรวิญญาณความเคยชินมันผุดขึ้นแล้วก็เฝ้าดูแล้วก็ปล่อยไป มันปรากฏขึ้นปล่อยไปโดยใช้กฎของ
อ๋อ
อนัตตา และใช้กฎของอนิจจัง อนิจจังคือมันเคลื่อนมาแล้วก็จากไป
ค่ะ
เวลาทุกเราดูการเคลื่อนที่มันก็หลุดได้ แล้วพอเราดูมากๆเข้าเราจะเข้าใจว่าอ๋อไม่มีตัวตน ความไม่มีตัวตนมันปรากฏขึ้นในจิตสำนึกเมื่อใด มันจะสลายทั้งหมดทิ้งไปหมด ฉะนั้นก่อนจะถึงอนัตตามันต้องเห็นอนิจจัง และก่อนจะเห็นอนิจจังมันต้องเห็นทุกขัง
อ๋อเราต้องเห็นทุกข์ก่อน
มันต้องทุกข์ก่อนแล้วเห็นว่าทุกข์นั้นมันไม่ตั้งมันตั้งอยู่แล้วมันดับไปเพราะเหตุเป็นเพราะเหตุใดมันดับไปเพราะอนิจจัง มันไม่ได้ดับไปเพราะเหตุอื่น ความรู้เอาไปทดเอาไปแก้มันก็ไม่ดับ มันแค่รู้ตัวว่ามันผิดหรือถูกมันเป็นความสัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐิเท่านั้นแต่ยังไม่หลุด ถึงรู้เหตุรู้ผลแล้วก็ยังไม่หลุด มันจะหลุดต่อเมื่อมันอยู่ภายใต้กฎของอนิจจัง เกาะกับอนิจจังตลอดเวลาอย่างเช่นที่มาทำอานาปานสติ สติและสมาธิ อยู่กับสติจึงจะหลุดเพราะสติมันเห็นอนิจจัง มันกอดไปกับสิ่งที่เคลื่อนที่ตลอดเวลาไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้ขังตัวไว้ มันจึงเป็นอนัตตา ตัวสตินั่นแหละคือตัวจะพาเราไปหลุดพ้น ไม่ใช่ตัวสมาธิแต่ตัวสมาธินั้นทำให้จิตนั้น อยู่กับสติ ไม่ให้จิต ไปท่องเที่ยวในสังสารวัฏ คือตัวสมาธิ จึงได้เขียนว่าสัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิเนี่ยควบคุมจิตอารมณ์ทั้งหมดให้อยู่กับสติ สตินั้นรับรู้ถึงอนิจจัง การเคลื่อนที่อย่างตลอดเวลา แล้วมาอยู่กับอนิจจังมันก็จะเห็นอนัตตาเพราะมันไม่มีตัวตนได้มันอยู่ไม่ได้มันสลายไปหมด มันอยู่ที่การเพ่งมองตัวนี้ ถ้าใช้สติและสมาธิไม่อยู่ตรงนี้ไม่เข้าใจสามอย่างว่าสติสมาธิและจิตเนี่ย มันเกี่ยวเนื่องกันกอดเนื่องกันเป็นตัวเดียวกันเขาจึงเรียกว่า เอกัคคตาจิตจิตและกายอยู่ด้วยกัน กายก็คือ สติและสมาธิเป็นกาย
อ๋อสติสมาธิเป็นกาย
จิตก็คือ สภาพรู้ทั้งหลายเมื่อกายกับจิตอยู่ร่วมกันเป็นเอกัคคตา จะเห็นสภาพของการเป็น ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขัง
อนัตตา
อนัตตา ถ้าไม่อยู่รวมกันมันจะไม่เห็นมันจะไปเพลิดกับปัญญาความรู้
อ๋อ
แต่ถ้ามันหมดปัญญาความรู้สลายหมดมันจะเห็นสภาพของการเกิดการเปลี่ยนแปลงทุกขณะจิต สภาพนี้เป็นสภาวะละเอียดไม่ใช่ปัญญามาพูดถึงแต่เป็นการอยู่ร่วมกัน ของจิต และสมาธิและสติ กอดเป็นหนึ่งเดียวกัน จึงได้เห็นจะเห็นได้เพราะอาการนี้เท่านั้น ดังนั้นผู้ที่ปฏิบัติ กรรมฐานทั้งหมด เป็นแค่ชิมลองสมาธิ ชิมลองสติ แต่ยังไม่เห็นจิต พวกปัญญาเห็นจิตเห็นอารมณ์จิตก็คืออารมณ์อารมณ์ก็คือจิตพวกปัญญาเห็นอารมณ์แต่ไม่เห็นการควบคุม
อ๋อ
ไม่เห็นการบังคับ ไม่เห็นการรู้ทัน ใช้สติจินตนาการเป็นสัญชาตญาณของการค้นคว้าความกิเลส สติมันตามรู้กิเลสได้เพราะมันเป็นชนิดเดียวกัน คือมันไวทั้งคู่ กิเลสไวสติก็ไว ฉะนั้นจึงใช้สติไปตามรู้ เพราะสติมันแยกส่วนมาจากจิต แล้วกิเลสมันคือปลายสุดของจิต แล้วใช้สมาธิในรูปแบบล็อกความรู้สึกทั้งหมดไว้ที่กาย จึงเรียกว่าสติปัฏฐานทั้งสี่ ถ้าไม่เข้าใจหลักพวกนี้ สาธุ วนต่อไปในวัฏจักรนะครับ หวังว่า EP นี้ท่านจะเข้าใจขึ้นนะครับ สาธุ